คลิปนี้นะครับ จะพามาดูค่าย AIS กันบ้างว่าซิมฟรีที่ได้มา จาก ในช่วงนี้โควิดนะมีข้อดีอย่างไร และก็สามารถสมัครโปร1 เมก2 เมกได้อย่างไรครับ จะได้ใช้กันนะครับ อันนี้ผมจะทำให้เห็นว่า AIS ก็มีของดีๆให้เราใช้กันเหมือนกันครับ ไปเริ่มกันเลยครับ เริ่มกันนะครับซิม AIS รับฟรีได้ที่ง่ายสุดนะ ก็คือ สามารถซื้อ กาแฟเมซอน1แก้ว1ซิมครับ ได้ The One ซิมนะ ผมซื้อมา2แก้วก็ได้มา2ซิม แล้วก็อีกอันหนึ่งที่อยากจะนำเสนอคืออันนี้ฟรีจริงๆ โดยที่ไม่ต้องซื้ออะไรเลย ก็คืออันนี้ครับ ให้ไปรับได้เลยที่ไหนที่ไปรษณีย์ไทยครับผม สามารถไปรับได้เลยนะครับ หรือใครอยากได้ส่งที่บ้านก็ลงทะเบียน แต่ลงทะเบียนเนี่ยผมงงแล้วมันงงๆ ง่ายๆ ผ่านไปรษณีย์เอาบัตรประชาชนไปยื่นได้แน่นอนครับ The One SIM ฟรีแน่นอนนะ แต่ถ้าไม่อยากไปไปรษณีย์อยากเพราะทุกคนกินกาแฟเมซอนเกือบซะทั้งหมดแหละ ก็1แก้ว1ซิม สามารถนำมาสมัครโปรนี้ได้แน่นอนครับ แล้วเฉพาะไม่ต้องสมัครเดี๋ยวผมทำคลิปอีกคลิปหนึ่งนะ แต่อันนี้คือคลิปที่อยากให้รู้ก่อนว่าตอนนี้มีโปรที่ถูกมากและใช้งานได้ดี คือโปรนี้ครับผม ก็คือโปรขออนุญาตนะครับ มันอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ แต่เดี๋ยวผมละเอียดทั้งหมดนะครับ ผมจะทำเป็นข้อความแล้วใส่ใน description คำอธิบายไว้ข้างล่าง จะได้ดูง่ายๆนะ อันนี้คือได้มาแล้วเห็นเลยมันมีเวลาจนถึงแค่วันที่ 28 นี้นะครับ ผมเลยรีบมาให้ดูก่อน เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ 28 หรือ 27 27 นะครับ ขออนุญาตก็คือให้เห็นนะ ผมซูมสักนิดหนึ่ง อาจจะแตกนิดหนึ่งนะ เอาแค่พอเห็นนะ แต่แน่นอนพอทดลองมาแล้วว่าได้นะครับ และที่สำคัญอย่างที่ผมย้ำครับ ถ้าเราเอาไปดูออนไลน์ เอาไปแค่ดูหนังฟังเพลง1เมก2เมก โอเคเลย และอันนี้ จะสามารถซื้อโทรฟรีได้ด้วย อย่างไร เริ่มต้นเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับ จะบอกไว้เลยว่าสำหรับผู้เปิดใช้เบอร์ใหม่และลูกค้าย้ายค่ายเบอร์เดิม ก็คือเปลี่ยนจาก True มา AIS PTTAC มา AIS ก็ใช้ได้นะครับ หรือถ้าไม่งั้นก็คือต้องซื้อซิมใหม่ ซึ่งเราไม่ต้องซื้อพอได้ซิมฟรีมาใช่ไหมครับ เมื่อเปิดแล้ว วิธีการเปิดซิม AIS ไปดูได้ใน ที่ผมทำไว้นะง่ายๆเลยครับ ก็คือ 28 จังหวัดนะ แต่เทคนิคย้ำ จริงๆแล้ว 28 จังหวัดสมัครได้ แต่พอมาใช้จังหวัดอื่นก็ใช้ได้เช่นกัน ถ้าใครมีจังหวัดใกล้ๆ ลองไปเปิดหรือไปเปิดใช้ก่อนแล้วค่อยกลับมาใช้ก็ใช้ได้นะครับ ผมทดลองมาหมดแล้วนะ เริ่มต้นคือ ระหว่างวันที่ 20 ถึง 27 นะ เหลือเวลาอีก 3 วันนะครับ ก็เพิ่งเห็นขออภัยด้วยเลยช้าไปหน่อยนะ ซิมที่ใช้ได้เกือบทั้งหมดยกเว้นซิม 2 Fly อันนี้ซิม 2 Fly เป็นซิมที่ไว้เหมือนท่องเที่ยวนะก็เลยไม่ได้ครับวิธีการง่ายๆครับก็คือ60 บาทใครย้ายขออภัยใครใช้เน็ตไม่มากและที่ผมเคยรีวิว1เมกให้ดูมันใช้ได้เลยใช้แค่60 บาทครับเน็ตไม่อั้นไม่จำกัดพื้นที่แต่แค่ความเร็ว1เมก1เมกก็เร็วใช้ได้แล้ว AIS Super Wi-Fi ก็ได้ด้วยเช่นกัน30 วันนะและใช้ได้6 เดือน 6 รอบบินนะครับ สมัครกดดอกจัน777ดอกจัน940ดอกจัน436 722ชาร์ป722สี่เหลี่ยมอันนี้เป็นรหัสร้านค้านะซึ่งผมได้ข้อมูลจากร้านค้านี้มาซึ่งพี่คนนี้ดีมากก็ใช้อันนี้สมัครเลยนะครับจะได้เหมือนให้เขาด้วยเพราะเขาเป็นคนดีมากให้ข้อมูลดีมากและเร็วมากครับ90 บาทเน็ตไม่จำกัดเร็ว2เมกเพิ่มอีก30 บาทได้2เมกนะครับใครพอมีตังค์ขึ้นนิดหนึ่งก็ได้ครับแล้วก็เหมือนเดิม777ดอกจัน941ดอกจัน436 722ชาร์ปโอเคนะครับสี่เหลี่ยมขออภัยครับ และถ้าเกิดใครต้องการให้ถูกที่สุดและก็มีโทรฟรีก็ให้รวมกันก็คือสมัครอันนี้อันแรก60 บาท บวกกับสมัครโทรฟรีทุกเครือข่ายครั้งละ15 ที30 บาท คู่กันเลยแล้วก็แต่ข้อนิดหนึ่งนะถ้าโทรฟรีได้แค่3 เดือนแต่ก็ถือว่าลดภาระเราไปได้เยอะแล้วนะครับ ดอกจัน777ดอกจัน942ดอกจัน436 722สี่เหลี่ยมครับโอเคนะครับ60บวก30 90ก็จะได้ทั้งเน็ตฟรีขออภัยเน็ตไม่อั้น1เมกและก็โทรฟรี15 นาทีทุกเครือข่าย แต่โทรฟรี3 เดือนและ90 บาทบวก30ก็เป็น120ได้เน็ต2เมกเอาที่ถูกที่สุดผมว่า1เมกก็พอแล้วเพราะผมใช้แล้วมันตอบโจทย์ว่าเอ้ยดูได้ลื่นๆดู DLTV ดูทีวีออนไลน์สบายๆไม่ต้องกลัวเน็ตไหลไม่ต้องกลัวกินเงินเพิ่มอย่างแน่นอนครับ ต่อมามาดูที่จังหวัดที่ได้รับสิทธิ์นะครับที่ดีมากๆแน่นอนมันมีกรุงเทพเพราะกรุงเทพคนเยอะสุดอยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็เลยอยากจะบอกว่าก็นะฮะเมืองกาญบ้านผมได้เลยฉะเชิงเทราชลบุรีนครนายกนนทบุรีปทุมธานีใครที่มีบ้านอยู่ใกล้ๆนะครับถ้ามีโอกาสไปสมัครนะ หรือใครที่อยู่ตรงนั้นสมัครไว้ให้อีกคนหนึ่งแล้วส่งซิมมาให้ก็ได้นะมันเหมือนจะสิ้นเปลืองหน่อยแต่อย่างที่ผมบอกอะใครที่อยู่นอกเหนือจังหวัดนี้ผมอยากให้ลองกดดูบางครั้งมันกดได้นะฮะโอ้ผมทดลองมาหลายครั้งแล้วก็อย่าลืมกันนะ28 จังหวัดเนี้ยเดี๋ยวผมจะทำสรุปเป็นข้อความและส่งไว้ในใต้คลิปนั่นเองนะครับ เขาบอกว่าเงื่อนไขการสมัครคือสมัครแพ็กเกจเสริมภายใน7วันนับจากวันเปิดเบอร์เท่านั้นนะครับต้องสมัครโดยใช้มือถือตัวเองเท่านั้นไม่สามารถให้ที่ร้านสมัครให้ได้นั่นเองครับ โอเคไหมครับเพราะทำไมต้องย้ำเพราะว่าเน็ต ไม่อั้น10 เมกกับ4 เมกเนี่ยมันหมดไปแล้วนะเพราะต่อไปเนี้ยที่เราเห็นมาอันนี้คืออธิบายต่อเลยนะ จะเป็น เน็ต 4 เมกใช้ได้ 30 จิก ถ้าดูหนังมากๆ มันไม่พอนะครับ 10 เมกก็ดูได้ 30 จิก มันก็จะไม่พอเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าใครคิดว่าไม่ใช้มากก็ยังถือว่าตอบโจทย์นะ มาใช้โปรนี้ได้ 4 เมกก็ 30 จิกเนี่ยขำๆ ง่ายๆ อย่างที่ผมบอกครับ ดูหนังตลอดเวลามันใช้ประมาณ 300-400 เมก ถ้าดูหนัง 1 ชั่วโมงนะ ถ้า 2 ชั่วโมงมันก็เกือบ 3 2 3 ประมาณ 5 ชั่วโมงเนี่ยมันคือ 1 จิกแล้ว ถ้าดูหนังแค่วันละ 5 ชั่วโมง 1 จิกพอไหว 30 วันก็พอ 30 จิกก็พอไหว แต่ถ้าดูตลอดเวลาดูแล้วเป็นวันละ 6 7 8 ชั่วโมงดู YouTube ตลอดเวลาไม่คุ้มแน่นอน ถึงมันจะเร็วกว่า แต่มันหมดแน่ๆ จึงเน้นย้ำว่าให้ใช้โปร 1 เมกไม่อั้นกับ 2 เมกไม่อั้นตอบโจทย์กว่า ดูส่วนเรื่องความเร็วเน็ต 1 เมกต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมทำคลิปแยกอีกอันหนึ่งนะ เพื่อเห็นว่าที่จริงแล้วมันก็ไม่ต่างกันมาก ถ้าเราดูออนไลน์ธรรมดา แต่ถ้าเราไปทำหากินก็คือไปส่งข่าวไปส่งอะไรที่ มันต้องใช้ความเร็วสูง ก็ต้องยอมรับว่ามันใช้งานไม่ได้นะครับ นี่แหละครับคือเน็ต ของ AIS ที่ได้มา นำเสนอให้ฟังนะครับ อย่าลืมถึงวันที่ 27 นี้เท่านั้นนะครับ โปรไม่อั้น 1 เมกและ 2 เมกเดือนหน้าไม่รู้ว่าอย่างไร แต่เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลอะไรจะนำมาคุยให้ฟังกันอย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวจะมีการ รีวิวซิมตัวนี้ด้วยนะครับ โดยที่ไม่ต้องซื้อโปรนะ แต่อันนี้คือแบบซื้อโปร 1 เมก 2 เมกไม่อั้น และโทรฟรีก็ไม่อั้นด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ